ของชีวิตนั้น ขยันประหยัด เสียสละสามัคคี จะได้อยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ก็ขออนุโมทนา จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ
ท่านบ่ได้หกสิบเก้าปี
สุขังพลัง
ทำดีละมาเหียเลยเลยจนท่านบ่ยอม พักเหนื่อยแม้ว่าสังขารชาระบ่ว่าร่างกายความคิดท่านอุทิศเพื่อศาสนาและขออุทิศบุญนายาฮือเกมารดาเจ้าแม่
ท่านเป็นระบุภาการลุนขออุทิศบุญเผื่อแผ่ขอคือวิญญาณของแม่ขึ้นสู่สวรรค์นามือ